โยโยโยบ่ายโมงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางนะครับเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับบิ๊กแมตช์ผมเลือกเอาเกมเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกในลีก เอ กลุ่มหนึ่งนะครับโครเอเชียรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับเดนมาร์กทีมจ่าฝูงครับโครเอเชียเนี่ยมีเจ็ดแต้มจากการชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดบุกไปชนะฝรั่งเศสถึงถิ่นมาหนึ่งต่อศูนย์ครับตัวหลักมาครบเลยนะครับเกมรับอย่างโดมากอยวีด้าเดยันลอฟเลนครับห้องเครื่องนำโดยลูก้าโมดิชมาเตโอโควาซิตนะครับมาเซโลโบรโซวิชอยู่กันครบครับแนวรุกก็มีอีวานเปริซิตมาริโอปาเซลิตนะครับรวมไปถึงอังเดรคามาริกพร้อมลงล่าตาข่ายในขณะที่เดนมาร์กนำเป็นจ่าฝูงนะครับผลงานชนะสามแพ้หนึ่งมีเก้าคะแนนครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะออสเตรียไปสองต่อศูนย์นะครับผู้เล่นดาวดังชุดนี้ก็มาครบเหมือนกันนะครับนำโดยประตูอย่างแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับเกมรับมีซิมงเคียครับรวมไปถึงอันเดรสคริสเตนเซนจากบาร์เซโลนานะครับตรงกลางมีทั้งเปียร์ฮอยเบียกคริสเตียนอีริกเซนครับแนวรุกมิเกลดัมสการ์ดก็กลับมาฟิตสมบูรณ์เป็นตัวหลักในทีมชาตินะครับกองหน้าแคสเปอร์ดอเบิร์กก็พร้อมลงล่าตาข่ายเกมแรกที่เจอกันเป็นโครเอเชียนะครับที่บุกชนะได้หนึ่งต่อศูนย์ครับแน่นอนก่อนเกมเขายกให้โครเอเชียเป็นต่อแน่เพราะเล่นในบ้านนะครับเอาง่ายๆโครเอเชียถ้าชนะเกมนี้เนี่ยจะแซงที่ไม่เป็นจ่าฝูงทันทีนะครับเพราะว่าจะแซงโดยตรงครับอย่างไรก็ตามครับผมว่าเดนมาร์กชุดนี้ดูน่าสนใจมากนะครับนั่นตั้งแต่เกมรับไปจนถึงเกมรุกรวมไปถึงเกมตรงกลางด้วยนะครับไม่ง่ายสำหรับโครเอเชียที่จะน็อกเดนมาร์กได้ในชั่วโมงนี้แม้ว่าจะเล่นในบ้านครับเกมนี้ผมว่ามีโอกาสออกเสมอสูงนะครับดังนั้นเกมนี้ซื้อสองมุมครับเชียร์ไปที่ทีมโคนมเดนมาร์กจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับให้เชียร์เดนมาร์กเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย